สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงคำสองคำที่คนไทยเรายังใช้กันอย่างสับสน คือคำว่า ตักบาตรกับคำว่า ใส่บาตร ก่อนอื่นอยากอธิบายว่าคำว่า ตัก ไม่ได้มาจากภาษาเขมรว่า ดัก ที่แปลว่าวาง หรือใส่ นะครับคำนี้เป็นคำไทยแท้ที่ใช้ในกลุ่มที่พูดภาษาไทย ลาวใช้ว่าตัก ไทยใหญ่ใช้ว่าตัก ผมเขียนให้ดูในภาษาต่างๆ รวมทั้งไทยอาหม ในอินเดียด้วย พจนานุกรมแปลไทยเป็นไทย ราชบัณฑิตยสถาน ให้ความหมายว่า ตักบาตรเป็นคำกริยา หมายถึงเอาของใส่บาตรพระ แล้วทำไมไม่เรียกว่า ใส่บาตรไปเลยล่ะครับ คล้ายกับบอกว่า ตักบาตรหมายถึงใส่บาตร อันนี้ก็แปลกเหมือนกัน การไปเทียบกับคำเขมรว่า ดัก ที่แปลว่า วางลง หรือใส่ มาจากภาษาเขมร ยิ่งไม่ถูกต้อง เพราะคำนี้เป็นคำไทย ไทยดำในเวียดนาม ยังใช้ว่าตักเหมือนกันเช่นตักข้าว ตักเข่า ตักน้ำ การอ้างเทียบคำภาษาเขมร จึงพูดกันแบบไม่เข้าใจโดยแท้ ลาวก็เอาคำนี้ไปอ้างเช่นเดียวกัน ในจารึกพ่อขุนรามคำแหง ใช้ว่า กิน ข้าว ไม่ได้เรียกว่า ข้าว เหมือนที่เขียนคำไทยในสมัยนี้คำว่าตัก หมายถึงตักเอามา เช่นตักน้ำ ตักปลา ตักตวง การละเล่นที่ทำเป็นกระทง ช้อนเอาเมล็ดมะขาม ก็เรียกว่าเล่นอีตัก หรือ เช่นคำว่า ตักน้ำ ตักแกง ตักดิน บางคนอาจจะแย้งว่าสมัยก่อนต้องตักข้าว ใส่บาตรพระ แต่สมัยนี้อาหารบรรจุกระป๋อง ใส่ถุงแล้วเรียบร้อย ยกถุงแกง ใส่บาตรพระ สะดวก น้อยคนจะใช้ทัพพี ตักข้าวจากโถ ตักใส่บาตรพระ เหมือนในสมัยก่อน ในที่นี้จะไม่พูดถึงคำนามที่หมายถึงตัก เช่น นอนหนุนตักนะครับ หรือหมายถึง หน้าขาตอนเข่า ถึงโคนขาในเวลานั่ง ที่เรียกว่า ตัก สรุปว่าถ้าพระไปตักบาตรคือเอาบาตรไปตักเอาอาหารจากฆราวาส ส่วนฆราวาสคือไปใส่บาตร เอาอาหารไปใส่ในบาตรพระ พระจึงไปตักบาตร ส่วนฆราวาสไปใส่บาตร คนไปตักบาตรมีความหมายอย่างเดียวคือ เอาอาหารไปถวายพระสามถุง ขากลับได้อาหารมาเพิ่มอีกสิบถุง แบบนี้เรียกว่าไปตักบาตรได้มาเพิ่มจากเดิม วันนี้เล่าให้ฟังเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ